สวัสดีครับเพื่อนๆครับทำงานอีกแวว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  <laughs> วันนี้แม้ว่าจะเป็นวันอาทิตย์วันหยุดของหลายๆคนหลายๆท่าน แต่สำหรับผมงาน ส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวหยุดไม่ได้เมื่อมีของออกมา ก็ต้องจัดการแปรรูป นี่ไปเก็บมาเมื่อวานนี้9 กิโลนี่ยังเหลืออยู่ ก็ต้องแปรรูปต่อ พอมีคำสั่งซื้อเข้ามาอีก5 กิโล เมื่อเช้าก็ไปส่งมาแล้ว5 กิโล ทำอย่างไรได้คนเราเลือกเกิดไม่ได้ <laughs> เลือกจะทำหรือไม่ทำมาหากิน ได้นะครับ ทำไหวก็ทำไปออกกำลังด้วย ได้สองเด้งนะครับ หรือว่าได้ 2 in 1 ได้ออกกำลัง สุขภาพจะได้แข็งแรง ที่สำคัญได้ตังค์ใช้อันนี้สำคัญมาก <laughs> รอเงินดิจิตอลเฟส2เฟส3ก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะครับ คงจะปีหน้า ครับ ก็ในช่วงที่รอเงินดิจิตอลเฟส2เฟส3ก็หาอะไรทำกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ มีงานอะไรที่เป็นงานสุจริตนะต้องขอเน้นย้ำว่า ขอให้เป็นงานสุจริต งานทุจริตอย่าไปทำเด็ดขาด ค้าของเป็นสิ่งผิดกฎหมายยาบ้ายาไอซ์ยาอี กัญชาใบกระท่อม หรือไปลักวิ่งชิงปล้นไม่ดีนะครับ อนาคต ไม่ไกลก็เข้าคุก หากินอย่างผมนี่ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุดเบื่อก็พัก ทำอยู่กับบ้าน สะดวกประหยัดปลอดภัย ที่สำคัญได้ตังค์ใช้อันนี้สำคัญมาก <laughs> ทั้งที่ลูกก็บอกว่าหยุดได้แล้วเพราะทำงานมา50 กว่าปีไม่เคยหยุด เลยบอกลูกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกหมอเขาบอกว่าต้องออกกำลังบ้างผู้สูงอายุ อย่ากินแล้วนอน สุขภาพจะอ่อนแอหมอบอกว่า อย่าไปปีนขึ้นที่สูงอย่าไปยกของหนักเกิน5 กิโล ออกกำลังพอประมาณรู้สึกเหนื่อยก็หยุดอย่าไปฝืนก็บอกลูกไปอย่างนั้น ลูกก็บอกว่าพ่อทำงานมา50 กว่าปีไม่เคยหยุด ลูกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้พ่อเดือนละหมื่นให้พ่อหยุดไม่ต้องทำงาน บอกลูกว่าโอ้ยอย่าเลยให้พ่อเดือนละ5-6 พันพอแล้วให้พ่อทำงานไป เรื่อยๆเพื่อเป็นการออกกำลังกายตามที่คุณหมอแนะนำครับเพราะว่าถ้าให้อยู่เฉยๆก็คงจะไม่ได้ผม <laughs> จะหงุดหงิด ต้องมีงานทำแบบนี้เก๊กกุ๊กกิ๊กไปแต่ละวันนะครับ โอเคครับนี่คือส่วนหนึ่งของ ชีวิตบั้นปลายนะครับ มีงานก็ทำไปทำไหวก็ทำไปนะครับ ใครที่มีมะรุมก็ลองทำแบบผมดูนะครับ รับรองได้ตังค์ใช้แน่นอนครับโอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวแปรรูปต่อให้หมดนี้น่าจะได้สัก 3-4 โล โอเคครับขอบคุณมากครับผม